แล้วก็เฮ้ยเหี้ยรถไฟชน
โอ้ยเย้
เฮ้ย1 ต่อ 3สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วัน นี้
By the way
พวกเรา Boy the way ใช่ครับ วันนี้เราอยู่บ้านกันใช่ไหม
ครับช่วงกักตัว
ช่วงกักตัวหลายๆคนอ่ะอาจจะเหงาแหละดูออกเราก็เลยแบบเลื่อนๆ
ครับ
Facebook ดูใช่ไหมว่ามันมีแบบโฆษณาเกมขึ้นมาให้เล่นเว้ยเราก็โหลดมาเนี่ยผมโหลดมาหลายเกมมากเลยก็เล่นไปเล่นมาติดครับ
อ่า คือ ก็คือมันมีเกมหลายๆเกมที่มันขึ้นมาตอนโฆษณาแล้วก็แบบบางทีเราก็หยุดดู
ไม่แล้วเราก็แบบด้วยความเบื่อนะก็เลยเปิดใจปกติเล่นใน ROV ไงแล้วแบบมันเหนื่อยแบบแพ้
อืม มันเครียดมันเครียด
บ่อย เล่นมันเครียด
คือ ROV บอกเลยไม่ใช่เกมที่ใครเครียดคือมันเป็นเกมที่เล่นแล้วเครียดกว่าเดิม
เล่นยิ่งเล่นยิ่งเครียดใช่ยิ่งเราจะ toxic เงี้ยเราก็เลยแบบ
หาเกม
มีเกมอะไรบ้างอ่ะ
ฮาๆเล่นกันบ้าง
โอเคมันเรามาเริ่มดูเลยเนาะก็ตอนนี้หน้าจอของผมนะก็มีตอนนี้โหลดมาประมาณ20เกมตัวผมเองแล้วอะเล่นไปแล้วประมาณ
อืม ก็คือ
4-5 เกมเกมแรกเลยก็จะเป็นแบบ
ชื่อเกมอะไรฮะ
เกม Fishdom
ก็คือคลิปนี้เราก็จะแนะนำเหมือนเกมเล่นแก้เบื่อให้
คอนดอม
ใช่
ช่วงกักตัวอยู่บ้าน
มันเป็นเกมโง่ๆซึ่งก็ไม่โง่เท่าไหร่คนเล่นก็ต้องฉลาดนิดนึง
ไปว่าเกมเขาโง่
เออ
เอ้ยไม่ถึงว่าเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ก็ต้องคิดอะ
เด็ก อนาคตยอด sub เราเยอะๆนี่20กว่าเกมนี้เป็นสปอนเซอร์เราหมดเลยนะ
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โห เดี๋ยวพักหนึ่งเปิดมาสวัสดีครับวันนี้เรามากับเกม Fishdom เงี้ยเหรอครับอ๋อเหมือน Rise of Kingdom เงี้ย
เออเกมนี้สุดยอดไปเลย
ก็เกมก็ขึ้นมานะก็นี่เราก็เข้าไปเลยปุ๊บเป็นเกม
ความจริงใจ
Fishdom นะครับมันเป็นเกม
อืม
puzzle ทั่วไปตัวเกมมันอ่ะมันก็จะเป็นอย่างงี้ผมเล่นไว้เนี่ย600กว่าด่านละ600
อืม อืม
ก็ไม่ติดเกมเท่าไหร่หรอก
อืม
ก็แบบมันจะเป็นเกม puzzle ง่ายๆ
อืม
แบบสลับไปสลับมาอะไรเงี้ย รอบนี้เราจะเล่นแบบคนมีสมองไหม
อืม
เล่นแบบคนมีสมองก็ได้ อ่ะ แล้วก็มันก็จะเป็นแบบเนี้ยครับ
เอางี้รู้ต้องสอนตั้งแต่แบบเริ่มต้นของเกมนะเว้ย
เฮ้ยอยากรู้เข้าเล่นเกมเองเกมพวกนี้ง่ายๆแค่แบบจับคู่3อันเงี้ยปุ๊บแล้วมันก็จะแตกแตกแตกไปเรื่อยแล้วแตกแตกเงี้ยเนี่ยเราก็แบบไล่ให้มันลงมาให้มันระเบิดอะไรเงี้ยให้มันแบบ เนี่ยอันนี้มันให้เอากระเบื้องออกใช่ไหมกระเบื้องเนี่ยมันจะเอาออกได้โดยมันต้องแตกแต่แบบตอนเนี้ย
อืม
พื้นที่มันเล่นยาก
หมายถึงหินแตกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แหม
<laughs> หินครับกระเบื้องครับกระเบื้อง
กระเบื้องอ๋อ
กระเบื้องแตกนะครับ
หมายถึงเปลือกหอยมันต้องแตกก่อน
เนี่ยปุ๊บมารวมกันเป็นระเบิดใช่ไหม
กระเบื้องเลยต้องเลยแตกตามใช่ไหมครับ
แล้วก็เนี่ยปุ๊บระเบิดกระเบื้องแตกเลยเห็นไหมครับ
อืม โอ้ยดูน้ำดูกระจายเลยนะครับดูเอฟเฟก้ต์น้ำ
โอ หมายถึง น้ำในเกมใช่ไหมครับ
เออครับผม
<laughs> โอเคได้ เนี่ยเราก็ระเบิดทำภารกิจไปเรื่อยๆ เนี่ย โบ๊ะไป
เหมือนเคยเล่นแหละเหมือนเคยเล่นเกมแนวนี้อยู่ก็คือจุดประสงค์มันก็คือ
ก็ทำ มามันก็คือแบบเหมือนจับคู่มันให้ได้ 3-4 อัน
มันมีแบบช็อตช็อตอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่เมื่อแบบระเบิด
ว่าช็อต ช็อตเฉพาะ
เวลาช่วงไม่มีตังอะไรเงี้ยครับมันก็จะช็อต
หุ่นสีฟ้าใช่ไหม ครับผมใช่ครับผมถุย
เนี่ยมันก็จะมีระเบิดพอระเบิดเป็นครบปุ๊บมันก็จะขึ้นมาช็อตอะไรเงี้ยต้องลองเล่นดูต้องลองเล่นดูอันนี้เป็นเกมแรกที่แบบเกมโง่ๆไม่ต้องคิดอะไรมาอันเนี้ยอย่างเงี้ยแพ้ละเราหมดละ
อืม ไม่โง่นะไม่โง่นะก็ใช้ความคิดเยอะเหมือนกัน
มันก็จะมีให้เราใช้เพชรแต่แบบอันนี้ช่างมันเถอะเราไม่มีเพชรเราจน
อืม
เราก็ปล่อยมันไปอ่ะอันนี้สำหรับเกมแรกอันนี้เราก็แพ้ไปเราก็จะหักหัวใจไปหัวใจเนี่ยมันจะมีชาร์จใช่ไหมอ่ะมันจะมีแบบเต็ม maximum อ่ะคือ5อันหัวใจหนึ่งอ่ะมันก็จะใช้แบบ30นาทีอันนี้ก็จบไปมันก็เป็นเกมแบบคลายเครียด
น่าสนุกดีน่าสนุกดี มันก็จะมีเอฟเฟกต์อะไรให้ก็ไปศึกษากันเนาะในเกม
ใช่เกมที่สองมันเป็นเกมโง่ๆเหมือนกันแต่ก็ไม่โง่ ผมนี่เกมโง่ทุกอันเลยเนาะเมื่อกี้เกมอะไร Fishdom ใช่ไหม
เออ
อันนี้ที่เรียกว่า Draw Climber Draw แปลว่าวาดใช่ไหม
เอ ต่อดอรอรอ
Climber ก็คือปีนป่ายอะไรอย่างนี้ถ้าผมจำคำศัพท์ไม่ผิดมันก็จะเป็นเกมที่แบบให้เราวาดเส้นอย่างเงี้ยเราก็จะวาดเส้นมาแข่งเขา
เออเคย
เราก็วาดปุ๊บเนี่ยของเรายาวใช่ไหมเราก็วาดให้มันยาวๆเลย เราก็จะมาวิ่งแข่งกัน
หมายถึงขาในเกมอะครับ
ใช่ครับผมเนี่ยเราก็จะสู้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเหมือนเคยเห็นในโฆษณาในไอจี
นี่นี่นี่ ใช่ใช่ใช่แล้วแบบนี่เราจะวาดยังไงก็ได้นะแต่ผมชอบแบบ
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
มัน
ขอวาดบ้างดิ
อ่ะได้ได้ได้พี่เมียงวาดได้เลย เนี่ยโอ้ขาสั้นสั้นเหมือนเจ้าของเลยนะครับ
ขาครับ
ใช่ เนี่ยเราก็จะไป
เอ้ยเป็นไงเป็นไง
อ่าเถอะ
เป็นไง โธ่
แต่มันนำไปแล้วอะ
เออ
อย่าไปกลัวดิแป๊บเดียว
แล้วผมขายาวอ่ะพี่
เฮ้ย
นี่ผมวาดขารูปหัวใจก็ได้นะ วืบ
เฮ้ย
ได้เหรอ
<laughs> เออผมแบบ
เอาไปไม่ได้อีกทีนี้
เฮ้ยนี่แบบว่าแบบพื้นผิวไงพื้นผิวเกาะพื้นผิวได้ดี
<laughs> เอ้ย อ่า พี่เมียงวาดอ่ะ ปุ๊บ <laughs> วาดเป็นรูปป่า <laughs> รูปป่าเขาเส้นชัยเนี่ยแล้วก็จะชนะไปอย่างเงี้ย
อ้าวชนะเหรอ
ชนะ เล่นโง่ๆยังชนะเลยเนี่ย
แล้วมันมีอุปสรรคอะไรอย่างอื่นคือก็วาดอย่างเดียว
ใช่เดี๋ยวมันจะมีตามด่านนะบางด่านยากบางด่านง่ายเนี่ยแล้วก็มันจะมีเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยนะ
วาดไปเรื่อยๆอ๋อ
เนี่ยเราผมก็ซื้อเกือบหมดละ
อ๋อ อ๋อไอตัวหมุนหมุนนั่นนะไอตัวตรงกลางใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ผมใช้เป็นตัวนี้ เป็นตัวเครื่องจักรนี่เนี่ยถ้าผม
นี่ชอบรูปกลวยกลวยจราจร
พี่เมียอยากดูกลวยไหมครับ
เหี้ยตลก เออ
ผมเอาผม
ขอดูกลวยหน่อยครับ
ได้ครับผมนะเรียกกลวยมาละอันเนี้ยในระหว่างเนี้ยคิดว่าไปเลยครับ
<laughs> ครับผม
กลวยพี่เมียงนะครับ <laughs> พี่เมียง
นี่เป็นไงไวด้วยเป็นไง
มัน อยากเปลี่ยนขาไหม
โอ้ยเป็นไงไม่ต้องเปลี่ยนมาขาไว
เอ้ยแต่อันนี้ เอ้ยได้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 มันจะกิ้งมาแล้วมันก็จะไปชนอะไรเงี้ยบางทีถ้าแบบขาผมยาวๆเงี้ยแบบเมื่อกี้มันจะวิ่งข้ามไม่ได้มันจะเข้าไปในลูกกิ้งไม่ได้บางทีขาตกล่องเนี่ยเห็นไหมเราก็ต้องวาดใหม่
อ๋อ
<laughs> เหลือขาข้างเดียวนะ พี่ก็ต้องวาด
ขาขาด ขาขาด
เนี่ยพี่ก็ต้องวาดใหม่เห็นปะ
ตลกอ่ะขาขาด
เอ้ยปีนไม่ได้ต้องโค้งโค้งโค้ง
ต้อง เนี่ยระหว่างแล้วมันต้องทำจังหวะพี่
โค้งผิดด้านโค้งผิดด้าน
ไม่มันต้องทำจังหวะพอดีปุ๊บเนี่ยบางทีปุ๊บเราทำจังหวะแล้วมันก็ตีไปเลยอ่ะ
เอาโค้งเกี่ยว
ไอเนี่ยบางที
ถ้ากลมๆมาทาง
เฮ้ยขึ้นได้อยู่
ไอ้แต่ผมนี่
เรียบกลมๆทางเรียบมันจะเร็วกว่า
โอ้โหก้าวยาวก้าวยาว
<laughs> นี่แล้วเราดูขาด้วยไงโอ้โหเก้า
เฮ้ยชนะ
ชนะ
เป็ดปะเป็ดปะขาไม่ยาวเกิน
ฮะ ก็ไม่มีอะไรมากเกมนี้ใครเครียดหนุกๆเนาะเกมต่อไป
อ๋อเล่นแล้ว Johnny Triger
ที่มันม้วนตัวแล้วยิงอ่ะ
ใช่ Tap to Play พี่เมี่ยงลองเล่นไหม
อ่ะลอง
ลองดู แล้วก็กดตรงกลางมันจะยิงเนี่ยปุ๊บเลเซอร์กดตรงเอ้ยอย่าพี่อย่ายิงมั่วดิโดนตัวประกันนะ
ตรงกลางไหน
โอ้เนี่ยพี่ไม่โดนเนี่ยเห็นไหมพี่ก็โดน
ตาย
headshot อ่ะ
อะไรวะ
อันนี้อย่ายิงตัวประกันนะพี่ลองยิงถังน้ำมันดิ
อุ้ย โอ้มันกะยากเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เกมโง่ๆพี่
ยิงได้เลย
ไม่โง่อ่ะไม่ถูก
อย่าระเบิด
ยิง แล้วก็ยิงตัว
เออ
เฮ้ยพี่ยิง
โอ้ไม่ทันว่ะ
โอ้โห ผมขอลองทีได้ไหม ไปแล้วเนี่ย checkpoint นะฮะ
อือหือ
อืม
เนี่ยปุ๊บ อ้าวโถ มันก็ง่ายๆอย่างนี้นะเกมโง่
ไม่ง่ายนะมันกะจังหวะต้องให้พอดีมัน
เฮ้ย ดูชุดดิได้ชุดใหม่
ได้ชุดใหม่ไง
เกตดิ แต่เราต้องดูโฆษณานะเกมพวกนี้ต้องบอกว่าข้อเสียมันคือมีโฆษณาอ่ะนี่เราได้ตัวใหม่ละก็หนึ่งมีกันแบบ
เดี๋ยวลองเลย
เฮ้ยมีเลือกปืน
มีปืนให้เลือก
เจโดเฮ้ยมันเท่นะ
เฟียวเฟียว เฮ้ยปืนฉีดน้ำเหรอ
เออผมอันนี้ผมได้มา
เฮ้ยน่ารักว่ะ อันนี้ด่านที่เท่าไหร่ 28 แล้วเหรอ
นี่เราจะรีวิวทั้ง 20เกมนี่เลยเหรอ <laughs> โอ้
อุ้ยมียิง เยโด
เฮ้ย โหผมมามือปืนเก่า
มียิงกระแทกอย่างงี้ด้วย
โอ้ยโดดยิงเลยนะโคตรเท่
อุ้ยโอ้ย headshot ว่ะ เจ๊
เนี่ยเล่นโง่ๆอย่างเงี้ยเกมโง่ๆโอเคก็จบไปละเกมที่3ไอตัวนี้มันเป็นเกม
ไม่โง่นะ
Garden อ้าวค่ายเดียวกันเลยไอ Fishdom เมื่อกี้
อ๋อ
ก็มันเป็นเกม puzzle เหมือนกันที่ผมโหลดมาเพราะว่าแบบเมื่อกี้ Fishdom มันได้5หัวใจใช่ไหมพี่
อืม
แล้วแบบเวลามันหมดอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบไม่มีอะไรเล่นผมก็เลยมาเล่นเกมนี้ อ่ะเหมือนกันการใช้อุปกรณ์อะไรคล้ายๆกันหมดเลย
เหมือนกับเพเกม
Fishdom
Kingdom เหรอ
ใช่
อ๋อ
อันนี้ภารกิจมันก็คือเอาสีเขียว55อันแล้วก็สีม่วง สีม่วงเนี่ยแม่งต้องปลูกต้องไประเบิดข้างๆนี้มันถึงจะโตมันไม่ใช่เกมโง่ๆแล้วอะผมว่ามันเริ่มแบบยากพอมันด่านลึกๆใช่ไหมครับมันเริ่มยากแต่ว่ามันก็เล่นแก้เบื่อได้นะ
อืม
มันแบบ
ฆ่าเวลาได้ดีนะ
ใช่ใช่เกมเนี่ย
อันนี้เป็นถังแตกนะฮะ
เนี่ยมันก็ช็อตเหมือนกัน
อ๋อ
เนี่ยเหลืออีก2 ครั้งแต่แบบก็คงแพ้แหละผมรู้เลย คือเรามันบางด่านอ่ะมันต้องใช้ของพิเศษอะไรเงี้ย หมดละโอเคมันก็เหมือนกันนั่นแหละเกมเนี้ยมันเป็นอยู่ค่ายเดียวกันเนาะอ่ะอันนี้มาเกมต่อไปเลยอันนี้จะเป็นเกม Fish Go.io นะมันก็จะมีแบบให้เราซื้อปลาเงี้ยแล้วก็มาผสมพันธุ์กัน ปุ๊บพอผสมปุ๊บมันก็จะโตใหญ่มันก็จะปุ๊บรวมกันมารวมกันปุ๊บมันก็จะเป็นอัปเกรดปลาตัวเกมเนี้ย มันจะมีอยู่2โหมดโหมดเอาชีวิตรอดกับโหมดเริ่มต้น
เดี๋ยวมันจะ
นี่เราก็ต้องรีบไปกินปลาตัวเล็ก ปุ๊บให้มันเป็นพวกเราใช่ไหมเพื่อเราจะ
อ๋อคล้ายๆเกมงู
อัปเกรดตัว พอตัวเราใหญ่ปุ๊บเราก็จะไปไล่กินคนเมื่อกี้ฉลามมันกินลูกเราเนี่ยพอเราตัวเราใหญ่ใช่ไหม เนี่ยพอเรามีลูกฝูงเยอะๆใช่ไหมเราก็จะไปได้ไล่กินคนอื่นเขาก็ต้องหนีมัน
อืม
นี่พอเราเวล3ปุ๊บเราก็จะมาไล่กินเลเวล2เนี่ยปุ๊บตึ๊ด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  นี่ เฮ้ยอันนี้กินแล้วปุ๊บจะแข็งแรงสามารถวิ่งชนได้เลย เราก็จะมากินมันเป็นพวกเรา พวกตัวเล็กเนี่ยเราก็จะวิ่งชนวงมันก็จะเล็กลงเล็กลงเนี่ย
จบเกมไปเลย อ้าวแล้วทำไมพอเข้าใกล้ๆแล้วเราวิ่งไวเร็วอ่ะ
เพราะว่าเรากินตัวเล็กมันเนี่ย
อ๋อ
อย่างเงี้ยเราก็จะชนะได้ที่หนึ่งแล้วก็มันมีอีกโหมดหนึ่งเกมนี้
อ่า
โหมดเอาตัวรอดไม่ต้องไปแข่งกับใคร
อืม
แข่งกับตัวเอง
อืม
ว่ายหนีฉลามกับไอ้ปักเป้าเนี่ย เราจะทำสถิติเนี่ยเห็นป่าวว่าเราอยู่ได้นานแค่ไหน
อ๋อ โหมด survival ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเนี่ยมันก็จะมีฉลามพวกเนี้ยเนี่ยมันว่ายมาโคตรไวเลยเห็นป่ะ
เออว่าโคตรเร็วเลย
เนี่ยเราก็ต้องแบบไปกินแล้วแบบให้เราให้อยู่ให้นานที่สุด เนี่ยเราก็หนีพวกมันมา
ตอนนี้เราเลือกได้ไหมว่าเราจะเป็นตัวปลาหมึกหรือเป็นตัว
ได้เลือกได้เออผมลืมบอกเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยก็38 วินาทีนะ อุ๊ยเนี่ยเห็นป่ะมันกินลูกผมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยผมก็ต้องแบบวิ่งหนีพวกเนี้ยดูดิ โอ้เนี่ยบอสมา เดี๋ยวคุณดูบอสดิ <laughs> โอ้โห
โอ้โห
เราก็จะมีให้คืนชีพ เราก็จะมีชีวิตต่อ1 นาทีละ เรามีชีวิตรอด1 นาทีละแต่ไม่มีแบบอะไรให้กินเลยเนี่ยนะจบไป
เลี้ยวไม่ทันนะมันหักเลี้ยวไม่ทัน
ใช่ ไวไปมันไวไปอ่ะเมื่อกี้พี่เมี่ยงถามว่ามีปลาอะไรบ้างใช่ไหม
อืม
ผมก็จะให้ดูนะครับ
อ่าเลเวลหนึ่งเราจะได้ตัวนี้
นี่ ปลาบิน
เออ
<laughs> หน้าตาโง่มากเลยอ่ะตัวที่สองปลาอ้วน
ตลกดี
<laughs> ดูชื่อมันอันนี้ปลาไหล
ไหล ไหลตรงไหนอะอ้วน
ปลาการ์ตูนอันนี้ปลาไส้กรอก <laughs> ดูหน้ามันโง่ไหม
โคตรปั่นเลยปั่นเลยกอก
อันนี้นี่ คอกกี้ดำน้ำ
โคตรดีเลย
ห <laughs> มาดูหมา
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้นางฟ้าใต้ทะเล
เจอเจอ
อันนี้ปลาดาบอันนี้ปลาแครอทปลาแครอทน่ารัก
แครอท ปลาแครอทอะ
แล้วนี่
เอ้
แมวดำน้ำน่ารักอ่ะ
ยน่ารักน่ารักน่ารัก
อันนี้น่ารักอันนี้ปลาทองตาโต
เออตาโตด้วย
อันนี้แมงกะพรุน
เออได้อยู่
ยาทะเลเหมือนโปเกมอน
เหมือนโปเกมอนเออ
อันนี้อะไรปลาปักเป้าเด็กฝึกงานคืออะไรวะ
แล้วมีลูกบาสคืออะไรอะไรคือเด็กฝึกงาน
นั่นน่ะดิปลาไหลไฟฟ้า
ไหลไฟฟ้า
ปูเท้าแก่มันน่าจะเขียนหน้าพ่อแก่ปะ
อะไรวะ <laughs> ปูเทาเก้คืออะไรวะ
ปลาปักเป้าทะเลปลาผีเต่าการ์ตูนส้มขาว
อืมอุ้ยนี่เท่
อันนี้อะไรมิสเตอร์สติลอ่ะ
เจ
เท่ชื่อเขาเท่
ปลาเหล็ก
ปลาเขี้ยวยักษ์ปลาโลฟินอะไรนะบัลลังก์น้ำแข็ง <laughs> อย่าเท่
บัลลังก์น้ำเย เท่จ้า
โคตรเท่ ปลากระต่าย
<laughs>
<laughs> อะไรนะ
เฟลิกเฟลิก
เฟลิกหรือเฟลิกเฟลิกอะ
เฟลิกเฟลิก
ปลากระลัง
ตลกวะเนี่ยมุกวะเนี่ย
กะลัง
ปลากะลัง
คืออะไร ปลาปีศาจปลาเป้าไฟฟ้า ปลาหมึกแดงเมื่อกี้พี่เมฆอยากลองตัวอะไรนะ
คอกี้
คอกี้อ่ะ
เล่นมือเดียว
เนี่ยมาแล้วนี่เนี่ยวิ่ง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 ไปเก็บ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 ปลา เดี๋ยวพวกมันดูเวลด้วยพวกนี้มันเวลหนึ่งแล้วตัวมันเยอะแล้วมันจะแปลงร่างแล้ว ระวัง <laughs> ลูกหมาดำน้ำเต็มไปหมดเลย
<laughs> น่ารักอะ
พี่ต้องเอาชีวิตรอดเนี่ย น่ารักนะ
เออน่ารักอะ
ฝูงหมา
ถุงคอกี้ <laughs> ตลกอะ น่ารักอะ
เอ้ยหนีหนีหนี
เฮ้ย โอ้ย
อันนี้ก็คือเราโดน
ไอปลาไส้กรอกโดนปลาไส้กรอกกิน โคตรทุเรศเลยปลาไส้กรอก
โอเคเกมนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
เอออ๋อ
เรามาเกม Cross Fight เฮ้ยมันเล่นยังไงเนี่ย
อยู่ดีๆโผล่มาให้เล่นอย่างนี้เลยเหรอเปิดเกมมา
คืออะไรล่ะ
ไม่มีสอนอะไรเลยเหรอ เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนแล้วเราไปต่อยมันทำไมอะ
เดี๋ยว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  เราต้องกดอะไรยังไงบ้างอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวอยู่ดีๆไปต่อยกันเฉยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนึง
เอาชนะแล้ว
อะไรอะ
อะไรวะ
กดไฟ
เดี๋ยวนะเอ้ยมัน
อ๋อเพิ่มตัวได้เหรอ
เออเออเออ
เฮ้ยเคมเออได้เพิ่มตัวได้
เอ๊ะมันลากมันให้ลาก
อ๋อเฮ้ย
รวมคล้ายๆเกมนั้นไง
อ๋อให้ อ๋อให้มันเป็นแก๊งแล้วก็เฮ้ยเหี้ยรถไฟชนแล้วก็เฮ้ยเหี้ยรถไฟชนแล้วก็เฮ้ยเหี้ยรถไฟชน เฮ้ยหนึ่งน้องสาว วิ่งไม่ทันวิ่งไม่ชนเลย เอาไป หนุกว่ะหนุกว่ะไอ้เหี้ยซื้อตัวกัน ไอ้เหี้ยรถไฟชนมันเนี่ย ไอ้เหี้ยรถไฟเฮ้ยไป
<laughs> ต้องวิ่งข้ามรถไฟ
เฮ้ย4-3อ่ะ
แผล
เฮ้ยตัวเราแข็งว่ะ
เฮ้ยสู้ได้ว่ะ
เฮ้ยตัวเราแข็ง
เฮ้ยตัวเราโหดตัวเราโหด
โหดกันนะ อ๋อเฮ้ย
ขอลองดิลองดิ ไป อ๋อต้องไปทีละชุด
เอ้ยพี่ เอ้ยไปดิไปเออ
ไป เอ้ยเอาเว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 ้ยเออเอาดิเอ้ยเอาดิ
เฮ้ยเอาเว้ย เอ้ยเอ้ยพวกกูมาแล้วไอ้แดงมันเป็นนักสู้ เฮ้ยปั่นดีกว่าพี่ เฮ้ยมันอยู่รอรถไฟกระทืบแม่งเลย เฮ้ยไปดิ
อีกตัวนึงไปเออ
เอ้ย เอ้ยดู
เอาเว้
เอ้ย
ย
เฮ้ยมีเก้าอี้ด้วย
เอ้ยมีก็ อ๋อ
เฮ้ยได้เก้าอี้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมามา
มาละ
เอาเลย
ส่งเด็กไป
อุ้ยฝั่งนู้นแม่งก็มีของว่ะ
ฝากตัวรับใช้นาย
เฮ้ยฝั่งนู้นมันก็วิ่งมาเหมือนกันเนี่ยว่ะ
เออใช่ใช่เฮ้ยฟาด
เฮ้ยมันอยู่แถวหลังมันต้องวิ่งไกลนะกะดีๆโอ้โหเกือบ
เดี๋ยว อุ้ย เฮ้ยเก้าอี้ป่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเก้าอี้มันเยอะจังวะพี่ดูดิ
โอ้ยยังโหด อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แสดงว่าเราใส่เก้าอี้น้อยไปไอตัวเก้าอี้อ่ะ
มันต้องหมุนน่าจะแบบเหมือนประมาณว่าเล่นไปแล้วก็เพิ่มพวกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืมก็ประมาณนี้ฮะเกมนี้
เอา ปั่นดีนะ
เออหาดิ ระวังนะระวัง ระวังรถไฟ
Wind Rider เกมต่อไปมีไรเดอร์แมนเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
แล้วไปยังไงอ่ะ
อ้าวกดตรงกลางเหรอ
เฮ้ยมา ไม่รู้
อ้าวแล้วบินไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยพลิกพลิกพลิกด้าน
แล้วเราลงตรงไหนอ่ะ
กลับตัวดิกลับตัวดิ ดูดิ
เฮ้ย เหมือนค้างคาวเลยว่ะเฮ้ยมันมีจุดอะไรอ่ะ
หรือว่ายังไง แล้วมันให้บินไปไหนเนี่ย บินขึ้นได้ด้วย
ใช่ ทำไมวะทำไมคนอื่นเขาได้เฮ้ยมันต้องมีอะไรอ่ะต้องหาที่ลงเหรอ คือยังไงอ๋อเนี่ยจุด
คือต้องบินเร็วให้เร็วกว่าคนอื่นว่างั้นนะ
ต้องเข้าวงกลมๆแดงๆอ่ะพี่เนี่ย แล้วแบบมันลงไม่ถึงอ่ะ อ๋อนี่ไง เฮ้ยมันคุมยากเว้ย
โอ้โหลูก
เกมนี้ผมว่าเฉยๆ
ตัวพังเลยนะลงจริงๆอย่างนั้น
เอ้ยอันนี้ผมว่าเฉยๆไม่เท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
ผมโหลดมาลองเฉยๆเฮ้ยอันนี้ Perfect Park ผมเห็นที่มันขีดขีดเส้นแล้วก็ให้รถไม่ชนกัน
อ๋อที่ในโฆษณาใช่ไหม
ผมอยากรู้มันโง่อะ
คือมันทำให้ดูโง่เพื่อที่ทำให้เราอยากเล่นแทนมันไง
อ๋อ
นึกออกปะ
Swift to Dive อ๋อ อ๋อ
อ๋อลากแล้วก็
ใช่ใช่ เอ้ยผมอะ
เออ สายปั่น
กู
สายปั่น
บ้านไปไหน โอ้โห เออ
เออแต่แบบเกรียนๆนี่คือแบบเล่นแบบคลายเครียดอ่ะ
โง เออไม่ต้องคิดแล้วว่า
เออให้มันแบบขำๆอ่ะ ปั่นๆนะ
อืม อ๋อนี่แบบแรกๆผมก็ว่ามันก็คงง่ายอยู่แหละเนาะ
นี่แบบธรรมดา เออโอ้ย
โอ้โหย
ขอดิลอง
เหี้ยน้ำมันหมด
เออมีน้ำมันหมดไหมอยากรู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ขับมวยไป
โอ
เออมั้นต้องมีน้ำมันหมดบ้างอ่ะไม่มีเหรอวนกี่รอบก็ได้อย่างเงี้ยเหรอประมาณนี้
อืม เกมนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับลองไปเล่นกันดูเกมมัน
เกมต่อไป Run Party อ๋อยังเหลืออยู่ไปเล่นไงอ่ะ
เอาให้ครบเลย วิ่งไงวิ่งเก็บเหรียญปะ
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่อยากเข้าของตัวเองอะเฮ้ยไม่ได้
<laughs> โคตรเกรียนอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเออพอเข้าไอ้นั่นแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้น
เฮ้ย
คือเข้าปุ๊บแล้วมันจะปิดประตูมันจะปิดแล้วเพื่อนก็ต้องไปเข้าประตู
เอาแล้วมึงไปสะดุดทำไม
อ้าว เฮ้ยรีบเข้ารีบเข้าเข้าก่อนมันโอ้
เฮ้ย โอ้โห
ไป เบียดมันเบียดมันดิเบียดมันดิเบียดมันดิ
เฮ้ ย สอยไม่สุด
เอ้ย
ไปแล้วไปแล้วปู
โอ
นปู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 นนี่แค่ด่านแรกนะอ๋อมันต้องหลบอันนี้ไม่งั้นหกล้มไอ้พวกโง่นั่น
้ย ไปว่าเขา
มันเราก็โง่มาก่อน
เบียดเบียดวิ่งเบียดวิ่งเบียด
เฮ้ยทำไมกูวิ่งไวกว่าวะ
เอ้ยเท่ากันแหละวะโอ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวนึง อะไรวะเนี่ย
มีต่อหม้อขึ้นมาเฉยเลยป่ะ
ไอพี่วิ่ง
อ๋อ
เฮ้ยมันจะแย่งพี่อะ พี่ไปไหนอะ เฮ้ย
กดเลื่อนไปข้างหน้า
เออ
เฮ้ยมันเข้าแล้วว่ะเฮ้ยเราเข้ารูนี้ เอาอีก
เฮ้ยแล้วพี่ไม่เข้ารู้อ่ะ เฮ้ยวิ่ง
วิ่งเลยประตู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากูเข้าก่อนเฮ้ยโอ้โหก็ประมาณนี้ครับลองไปเล่นกันดู
เอาเกมนี้ไหมไอคาเนี่ยดาฟคาเนี่ย
เออเอาดิ
เกมท้ายละเดี๋ยว EP นะ
ไม่มีตรงไหนเอา EP 2อ่ะ
EP หน้าค่อยๆมาว่ากันอันนี้ดึกละเดี๋ยวเคอร์ฟิวผมต้องกลับบ้านอีก
เคอร์ฟิวนี่คือจากรัฐบาล จากเมีย
ไม่มีเมียครับโสดครับ
ไอ้ยา ถ้าตรงๆเลยได้ไหม
อะไรอ่ะ เฮ้ย
<laughs> เอ้ยแต่มันจะไม่ได้เหรียญไงใช่ไหม มันจะเก็บเหรียญไม่ได้ใช่ไหมถ้าตรงๆอ่ะ
แล้วเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันจะวิ่งยังไงวะ
ก็เป็นใจเลยอ่ะ
มันต้องมีแรงโน้มถ่วงข้างหน้าด้วยอย่างเงี้ย
อืม
ผมลองดู
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะสมดุลได้ว่ะ
อ๋อให้เพิ่มอัปเดตวิว speed ถ้ามันยังไม่เห็นแข่งกับใครเลย อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คู่แข่งมาแล้วเฮ้ยมันรถมันยาวอะ เฮ้ยไอสอง่
นี ไอ้สอง รถมีกระเยกกระยาก
รถพี่อะช่วงหน้าเยอะอ๋อ
พุ่งนะรถพี่พุ่งเครื่องแรง
อารมณ์เหมือนไออะไรนะไอที่เกมปีนอะก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
เกม น่าจะมีอะไรมากกว่านี้แหละ
ได้ใช้ไอเดียนะใช้
ใช่
ทักษะ
Slap King
เกมตบหน้าอ่ะเกมเนี้ยพี่เคย
เห็นอยู่ใน Facebook
เห็นอยู่อ่ะ
Tap to Slap
ยังไง อย่างนี้เลยเหรอโผล่มาก็ใส่กันอย่างนี้เลยเหรอ
เขามีเล่นกันจริงๆไง
เดี๋ยวมันไม่มีให้กดเอาให้เลือกอย่างเงี้ย
เอ้า เมื่อกี้กดแล้วมันดีเลยอ่ะเฮ้ยแต่ผม
โอ้
ยังชนะอีกอะ
ชนะเฉย
เดี๋ยวลองเราดูใหม่ได้เมื่อกี้เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
ย
มันตีลัง
มึงกดอันติเลยปะเนี่ยมันก็มี
อ๋อมันมีเพิ่มเลือดด้วยแล้วก็มี
เลือดเพิ่มอะไรด้วย
power นี่ไง4-4ละ เอาดิ
โอ้50เป็นไงล่ะ
โอ้ยหน้าสั่นเนี่ย
โอ้ย หายอ่ะ อุ้ยมันก็แรงเหมือนกันว่ะ
ตบหัวว่ะ
เอาดิ53เอาดิ
5-3 โอ้ยตัวกูเล็กก็ตบหนักนะเว้ย
โอ้ย 52
ทรงผมเปลี่ยนทรงอ่ะพี่
โอ้ยหาย
โอ้ย
กิ้งกิ้งยังไงล่ะ เฮ้ยเริ่มมันแล้ววะเริ่มมันแล้ว
ได้อ่ะ เฮ้ยแต่ว่าลองไปเล่นเองโอเควันนี้
ประมาณนี้ครับ EP แรก
มันมืดแล้วเดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านเขาเคอร์ฟิวเดี๋ยว
เดี๋ยวมี EP 2ต่อ
โอเคเดี๋ยวมาทำให้ถ้าชอบกดไลค์กด
ไลค์
Subscribe
กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
ครับกดแชร์ครับกระดิ่งแล้วแต่จะศรัทธา
แล้วแต่
แบบบางทีมันจะไป
เข้าใจ เพราะว่ามันแจ้งเตือนขึ้นมา
แบบบางคนเล่นเกมอยู่เงี้ยแล้วแจ้งเตือนมันเด้งเนาะ
ไฟหายแก
ก็คงรำคาญแหละ
ครับผมก็
ก็รักเราอยากดูเราก็เข้ามาดูกันครับเราไม่ว่ากัน
ได้ครับผม
เราก็รักทุกคนครับขอบคุณนะครับที่อยู่ด้วยกัน
โอเคครับ ฝากกันไว้แค่นี้ครับผมคลิปนี้ลาก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ